ปฏิบัติการสุดระทึกของตำรวจปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะคะในเมื่อสายรายงานมาบอกเดี๋ยวรถต้องสงสัยกำลังจะขนยาเสพติดและลักลอบเข้ามาส่งสินค้าในพื้นที่ภาคกลางพอมาและรถตามลักษณะที่สายรายงานมาก็ตามเลยค่ะทีนี้ยิงยางสกัดสุดฤทธิ์เลยนะคะสุดท้ายชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปนาทีระทึกเอาไว้ได้
ยิงกันแล้วครับยิงกันแล้วยิงกันแล้ว ยิงกันแล้วครับ เรียบร้อยดี
ชาวบ้านที่สัญจรไปมาบนถนนมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเขาเห็นเหตุการณ์ค่ะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังพยายามยิงสกัดรถของขบวนการขนยาเสพติดก่อนที่จะเป็นภาพเจ้าหน้าที่เข้าไปล็อกตัวผู้ต้องหานะคะปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่สิบสองสิงหาคมหลังเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากสายลับว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการขนยาบ้าจากภาคอีสานเข้ามาส่งให้ลูกค้าในพื้นที่ภาคกลางเขาจะมาเส้นถนนมิตรภาพเนี่ยแหละแล้วใช้รถกระบะตู้ทึบก็เลยวางกำลังสกัดรถค่ะต่อมาอ่ะวอเลยวอเลยนี่มาแล้วมวกเหล็กมวกเหล็กนะรถต้องสงสัยกำลังขับเข้ามาแล้วก็เลยขับรถติดตามไปอย่างกระชั้นชิดค่ะแต่ปรากฏคนขับไหวตัวทันแล้วไหนจะมีรถเก๋งคันสีเทาขับนำหน้าพากันเร่งเครื่องหนีอีกปรากฏไม่พ้นนะคะเจ้าหน้าที่ตามไปทันค่ะช่วงตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยก็เลยส่งสัญญาณให้หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้แต่ปรากฏ เอาเป็นคนร้ายคุณต่วยของผิดกฎหมายก็มีจะหยุดเพื่ออะไรถูกไหมฮะก็เร่งเครื่องฝ่าวงล้อมไปพยายามจะชนเจ้าหน้าที่และรถของเจ้าหน้าที่ด้วย สุดท้ายปังล้อปั่นเลยค่ะพอยิงสกัดที่ล้อของคนร้ายได้สำเร็จคนร้ายขับต่อไปได้นิดเดียวไปต่อไม่ได้ก็ทิ้งรถนะคะแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าพอเจ้าหน้าที่ไปตามจับได้ทั้งหมดสี่คนก็สามารถตรวจยึดยาบ้าได้หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเม็ดนะคะที่บรรทุกอยู่ในรถกระบะตู้ทึบหลังจากควบคุมตัวไปแล้วเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดคุมตัวส่งตำรวจท้องที่ดำเนินคดีนะคะหลังจากนี้จะมีการสอบสวนเพื่อขยายผลติดตามหาผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ